สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูต้นอ่อนของเมมชูแมนนะคะ เมมชูแมน ถ้าเป็นต้นใหญ่เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะเห็นกันบ่อยๆนะคะ แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ใช่สายเพาะเมล็ดนะคะ อาจจะไม่เคยเห็นชูแมนนะคะ ของเขาเรียกว่าต้นอ่อนของเมมชูแมนนะคะ นี่ค่ะจะเป็นต้นอ่อนของเมมชูแมนนะคะ มุมเกษตรเพาะไว้หลายหลายพอร์ตเลยนะคะ มีทั้ง พอร์ตนี้จะอายุ อายุของน้องได้สี่เดือนแล้วนะคะ พอร์ตนี้โตเขาโตแล้วนะคะ จะมีต้นอ่อนต้นเล็กๆบ้างนะคะ เพราะว่าเวลาที่เก็บฝักเมล็ดเนี่ยก็คือเราจะเก็บ อย่าง เดือนหนึ่งเราอาจจะเก็บสักสามครั้งสี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือบางทีฝักเขาสูงไม่พร้อมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอามาเพาะเนี่ยเขาก็จะงอกไม่พร้อมกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นธรรมดาเนาะ อ่า เห็นไหมคะ จะมีทั้งต้นที่เพิ่งจะงอกนะคะ แล้วก็ต้นที่เขาสวยแล้วนะคะ ต้นอ่อนของเมมชูแมนเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมี เอ่อ หนามของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับ เกล็ดหิมะนะคะ เหมือนเกล็ดหิมะเลยสวยมากนะคะ สวยมาก มุมเกษตรชอบนะคะ ชอบมาส่องนะคะ แต่ว่าปกติจะยังไม่เปิดนะ แต่ว่าวันนี้จะมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆบางคนที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่เวลาซื้อ ซื้อเมล็ดมาเพาะนะคะ แล้วก็ไม่มั่นใจว่าเขาใช่เมมชูแมนหรือเปล่านะคะ เวลาต้นอ่อนเขาออกมา ถ้าเกิดว่าเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็แปลว่า เป็นเมมชูแมนแน่นอนนะคะ สำหรับต้นที่เขาเพิ่งงอกเนี่ย เห็นไหม เขาก็จะมา เขาก็จะมีปุยเล็กๆนะคะ ปุยเล็กๆออกมานะคะ อ่า แล้วพอเขาโตขึ้นเนี่ย เขาก็จะเริ่ม ปุยของเขาก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นอย่างต้นนี้นะคะ เขาก็จะ จะเริ่มใหญ่ขึ้น แล้วพอเขาโตอีกนิดนึงก็คือเขาก็จะชัดเจนแบบนี้นะคะ เหมือนเกล็ดหิมะเลยนะคะ สวยมาก มุมเกษตรชอบนะคะ เพื่อนๆชอบกันไหมนะคะ สำหรับต้นอ่อนของเมมชูแมนนะคะ แล้วก็จะมีอีกพอร์ตหนึ่งที่มุมเกษตรเพาะได้สามเดือนนะคะ เขายังเล็กอยู่นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะคะ พอร์ตนี้นะคะ มุมเกษตรเพาะได้สามเดือนนะคะ เขายังเล็กกว่าพอร์ตเมื่อกี้มากนะคะ ยัง ยังไม่ ไม่เปิดให้ดูแล้วกันเนาะ เวลาที่เพื่อนๆเพาะเพื่อนๆควรที่จะเขียนแท็กเขียนที่ไว้นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราเพาะวันไหนนะคะ แล้วก็ อืม เวลาที่เรา เราจะเอามาแยก หรือว่าเวลาที่เราจะ เช็คข้อมูลนะคะว่า เอ่อ ระยะเวลาเท่าไหร่ เขาโตเท่า คือเขาใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะให้ผลให้ดอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นข้อมูลที่ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยิ่งๆตอนที่เราจะเลือกเขามามาแยก เราจะได้รู้ว่าควรที่จะแยกพอร์ตไหนก่อนนะคะ แล้วก็ทีนี้มุมเกษตรก็จะรอให้เขาโตอีกนิดนึงนะคะ อีกสัก สองสาม เดือนนะคะ แล้วค่อยมาแยก เพราะว่าเขาไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ มุมเกษตรโรยเมล็ดเขาไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะ เขาก็ยังสามารถโตได้อยู่นะคะ แล้วก็ยังมี ต้นเล็กๆที่เขาทยอยงอกขึ้นมานะคะ ไม่แน่ใจว่ายังมีเมล็ดที่เขายังไม่งอกอีกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรก็จะรออีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้ ให้เขา เอ่อ โตกว่านี้นะคะ มุมเกษตรถึงจะมาแยกพอร์ตนะคะ วิธีการแยกก็แยกเหมือน ไม้ทั่วๆไปนะคะ เราจะแยกไว้รวมกันในถาดไดโซะก็ได้ หรือว่าเราจะแยกใส่กระถางก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปกราฟก็ได้นะ ที่จริงไซส์นี้เนี่ยสามารถกราฟต่อสามเหลี่ยมได้แล้วนะ ไซส์ใหญ่ขนาดนี้สามารถที่จะเอาไปกราฟต่อสามเหลี่ยมได้แล้วในกรณีที่เราอยากเห็นดอกเขาไวๆนะคะ เอ่อ พอร์ตนี้จะเป็นชูแมนดอกผักบุ้งนะคะ เห็นไหมคะ เขียนไว้เป็นชูแมนดอกผักบุ้งก็คือจะเป็นเมล็ดที่เก็บจากต้นที่ดอกเขาเป็นดอกผักบุ้งนะคะ ซึ่งเราจะต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเราจะได้ดอกผักบุ้งไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะเห็นดอกไวๆนะคะ ต้นเล็กๆแบบนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปกราฟ ตอเปเรสเกียได้นะคะ หรือว่าถ้าต้นใหญ่ประมาณนี้แล้วเนี่ย เราจะกราฟตอเปเรสเกียก็ได้ แต่ถ้าจะกราฟตอสามเหลี่ยม ก็สามารถที่จะกราฟได้แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าก็จะเสี่ยง เสี่ยงนิดนึงนะคะ ก็อาจจะเสี่ยงนิดนึงนะคะ เพียงแต่ว่า ถ้าเราจะเอาไปกราฟต่อ ต่อ เอ่อ อะไรนะ ต่อเปเรสเกียเนี่ยก็คือเวลาเขาส่งได้ระดับหนึ่งเขาก็จะ เขาก็จะโตช้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าจะให้ดีก็คือเขา เรา เราควรที่จะเลือกตอสามเหลี่ยมมากราฟนะคะ แต่ว่าจะต้องทนุถนอมนิดนึง เพราะว่า เขาเป็นต้นอ่อนเนาะ เขายังต้นเล็กอยู่ เขา เขาก็อาจจะบอบบางกว่าหน่อ หน่อทั่วๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเบามือนิดนึงเนาะ เวลาที่จะเอาไปกราฟนะคะ วันไหนที่มุมเกษตรกราฟ หรือว่าแยกพอร์ตเมนชูแมนนะคะ มุมเกษตรก็จะมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเนาะ ที่จริงตั้งใจที่จะทำเป็นสตอรี่นะคะ ตั้งแต่เพาะเมล็ดจนกระทั่งเขาออกดอกนะคะ แต่ว่ายัง ยังไม่ ไม่ ยังไม่ ไม่สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวจะหาโอกาสมาทำเนาะ แล้วก็ทีนี้เราก็จะปิดเขาไว้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ควรที่จะให้เขา อยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่าเขายังมีต้นเล็กๆอยู่นะคะ อาจจะทำให้เขา เอ่อ ไหม้ได้ เขาเรียกว่าละลายได้นะคะ โอเค เดี๋ยวมุมเกษตรก็จะเก็บเขากลับไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วันไหนที่มุมเกษตรมาจัดการเขาแยกพอร์ต หรือว่าเอามากราฟนะคะ จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็มาลุ้นๆลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าพอร์ตนี้เนี่ยมุมเกษตรจะมีโอกาสได้ดอกผักบุ้งเหมือนแม่เขาไหมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ